มัน ไม่ผิดหรอกนะครับ ที่ ผู้ชาย จะไว้ผมหน้าม้า <laughs> วันนี้ช่างเทิงจะมาแต่ง หน้าม้าสวยๆ ให้ทุกคนดูกันนะครับหน้าม้ามีหลายแบบนะครับโค้งเนาะ โค้ง ออก
รู้ไหมรากาด้าเลิกงานตอนไหน
โค้ง เข้า
ฉันว่าเธอต้องเอาคนไปส่งนะ
แล้วก็ หน้าม้าตรง
ทำไมถึงมาถามฉัน
นะครับก็อยู่ที่ความชื่นชอบ
ฉันต้องปิดร้าน
ของแต่ละคนนะทุกคน
ไม่ ฉันหมายถึงฉัน
<laughs> สไตล์ใครสไตล์มันนะทุกคน มาดูลองดูครับ
ฉัน
แต่งหน้าม้าสวยผมไม่เท่าเลยเอาหน้าม้าดีกว่าแนวนี้นะครับเอาแบบไหนก่อนอ่ะโค้งก่อนเดี๋ยว
โอเค งั้นฉันอยู่ถึงตรงนั้นแล้ว
โค้งออกก่อนดีกว่า มาดูกัน มันยากเลยนะตัดเอง เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะ ว่าจะเก๋ไก๋แค่ไหน <laughs> เอาไป เงียบ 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 เงียบ